สำหรับใครนะครับที่ต้องการใช้ Windows เจ็ด อยู่และ Activate ไม่ผ่าน อยากจะ Activate ได้ อย่าพลาดคลิปนี้นะครับ ก่อนดูคลิปฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ หลังจากที่ Windows เจ็ด ได้หยุดการ support ไปนะครับ ปัญหาที่ตามมาคืออันดับแรก Windows ไม่สามารถอัปเดตได้ อย่างที่ สอง คือหากเครื่องพังแล้วเราลง Windows ใหม่ใช่ไหม ทีนี้มันจะไม่สามารถ Activate ได้แล้วนะครับ แต่ผมมีวิธีการ Activate อีกทางหนึ่ง โดยการร้องขอผ่านทางเจ้าหน้าที่ Microsoft นะครับ ผ่านวิธีการแชท วิธีนี้ผมลองแล้วใช้ได้นะครับ Windows เจ็ด ยังสามารถ Activate ได้ และวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ของ Microsoft นะครับ อันดับแรกให้เราลงชื่อเข้าใช้อีเมลของเราที่เป็นของ Microsoft นะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการลงชื่อเข้าใช้อีเมลส่วนตัวของผมที่เป็นของทางค่าย Microsoft เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เข้าไป Google นะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่าติดต่อ Microsoft และคลิกที่ตรงติดต่อเรานะครับ จากนั้นก็เลือกรับการสนับสนุน ในส่วนของการอธิบายปัญหาของคนที่นี่ ผมแนะนำให้พิมพ์คำว่าติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ และคลิกที่ดูวิธีใช้ จากนั้นให้เราคลิกที่ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์และบริการตรงนี้ ให้เลือกเป็นผลิตภัณฑ์อื่น ๆ และตรงประเภทให้เลือก Windows และคลิกยืนยันนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะเข้าสู่แชทกับเจ้าหน้าที่ Microsoft แล้วนะครับ โอเค ภาพนี้เป็นภาพที่แสดงถึงการสนทนาระหว่างผมกับทางเจ้าหน้าที่ Microsoft นะครับ อย่างแรกที่เขาจะแจ้งเราคือ Windows เจ็ด ได้ทำการหยุดการ support ไปแล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ แต่ทีนี้เราได้แจ้งความประสงค์ไปว่าเรายังมีความจำเป็นที่ต้องใช้งาน Windows เจ็ด อยู่ เขาเลยขอเลข Installation ไอ ดี นะครับจากเราเพื่อจะลองว่ายังสามารถ Activate ได้อยู่หรือไม่ หลังจากนั้นผมก็ได้ส่งเลข Installation ไอ ดี ของผมให้กับทาง Microsoft นะครับ และเขาก็ได้ generate กลับมา ผมก็นำโค้ดตรงนี้นะครับ ไปทำการ Activate อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผลที่ได้นะครับ Windows ได้ทำการ Activate สำเร็จแล้วนะครับ อันนี้ และผมก็ได้ถามกับเจ้าหน้าที่ต่ออีกว่าการ Activate อย่างนี้จะสามารถใช้ได้ถึงเมื่อไหร่คำตอบที่ได้คือเขาไม่รู้นะครับว่าการ Activate ตรงนี้มันจะใช้ได้ไปอีกนานเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับนโยบายของทางผู้บริหารเองนะครับ จากทางค่าย Microsoft ว่าจะเปิดให้ Activate ในช่องทางนี้ได้ถึงเมื่อไหร่ หากใครมีความจำเป็นอยู่ที่ต้องใช้งาน Windows เจ็ด นะครับ และต้องการ Activate ลองติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่นะครับ แจ้งวัตถุประสงค์ที่เราต้องการบอกความจำเป็นในการที่เราต้องใช้ Windows เจ็ด ต่อนะครับ สรุปได้สั้นๆ คือ Windows เจ็ด ยังสามารถ Activate ได้อยู่นะครับ โดยการติดต่อและร้องขอไปยังเจ้าหน้าที่ของ Microsoft จะไม่ใช่เป็นการ Activate ออนไลน์โดยตรงจากเครื่องเราแล้วนะครับ ในส่วนตรงนั้นจะไม่สามารถใช้ได้แล้ว ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ลองไปทำกันดูว่าได้หรือเปล่า และคอมเมนต์มาบอกนะครับ ส่วนใครที่ไม่รู้ว่าจะไปเอาหมายเลข Installation ไอ ดี จากตรงไหน เดี๋ยวผมจะเขียนอธิบายไว้ข้างล่างของคลิปผมนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ